เพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนออกมา
ไม่ยาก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 
ถอยถอย
มาถอยมาถอยมา
ออกมา
ไม่ยากไม่ยากง่ายๆชิวๆชิวๆไม่คิดอะไร
เป็นที่อะไรเล่นกิจกรรมเป็นที่อะไรบัฟอะไร
แล้ว
ฮะชิวๆไม่คิดอะไร
เออเป็นเหี้ยอะไร
เออเป็นไรวะ
เอ้ยมึงบัฟก่อนไหนเว้ย
เป็นเหี้ยอะไร
อะไรอะไร
ไม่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 
ไม่ต้องไม่ต้องเทรดก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเล่นก่อนนะเล่นก่อน
เออ
เออมันเสียเวลา
เอาแบบเหมือนแข่งจริงนะแบบเล่นแบบไอ้นี่เลยนะลองซ้อมก่อนวันแข่งมันมันแมตช์สุดท้ายแล้วป่ะที่ซ้อม
ใช่
ใช่ใช่พี่สุดท้ายแล้ว
แล้วอย่าลืมเข้าวอนะเวลาตายเข้าวอก่อนนะ
ปัดปัดก่อนได้ยังวะปัดก่อนได้ยัง
ยังยังยังเราวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน ของใส่ช่องด้วยนะของใส่ช่องด้วย
โอ้กำลังกินหมูเ
ขึ้นขึ้นขึ้นไปเลยนะ
ไปไปไป
ไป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 
อะติติติเดี๋ยวค่อยไปนะเดี๋ยวค่อยไปแบบรอเขารอเขาไฟเลยแล้วค่อยไป โอเคปะ
โอเลียวดี
รอให้ไฟแบบเต็มเต็มหมดอ่ะ ไปปะ
ปืนเบรกเพื่อนอะไรปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายนะปืนอยู่ซ้ายนะซ้าย ซ้ายนะ
วิ่งมาทำไมวะ
กลางไฟเล่นกลางไฟลงลงเนินไปเล่นลงเนินไปลงเนินไปยิงไม่พูดเลยยิงไม่พูดเลย
เบรกให้เบรกให้ฝาหลัง
ตัวตัวตัว
หลังเข้า
ซ้ายสองคนพี่
ดันดันดันสีน้ำเงินดันขึ้นไปสีน้ำเงินดันขึ้นไปสีน้ำเงินดันขึ้นไป
ซ้ายสามพี่
เลยเลยพี่พี่พี่หนุน
สวยสวยสวยมึงเมนี่ ไอ้กูไอ้ยันนี้
พี่พี่เอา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  ถมถมถมขึ้นไปดิถมขึ้นไปดิ
โอ้โหโดน
พี่พี่หนูโฟกัสหลังให้อยู่พี่พี่คุณตามตามตาม
ไอ้เหี้ยแล้วเอาพี่คิงพี่นี่ไปแล้ว
ไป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  ไปไปไปกลางมันชนะให้ได้ไปกลางมันชนะให้ได้ไปกลางมันชนะให้ได้
ไอ้เหี้ยแล้วมันลำพี่ยิงได้ยังไงวะไอ้เหี้ย เหี้ยโทษเลยพี่
ไอ้อุ้มศพด้วยอุ้มศพด้วย ไอ้ปืนกับไม้ปูตายอ่ะมึงเอาปืนกับไม้ปูก่อน
ตาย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 
ปืนหน่อยดิพี่ปืนโดนล้วง
ไอ้มึงเอาปืนก่อนดิมึงเอาปืนก่อนดิ
ดูพี่โยหลัง เล่นบ้านก่อนเล่นบ้านก่อนวิ่งกลับมาเล่นบ้านก่อน
ตายตาย
ไอ้ชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบชุบเพื่อนดิ
ชุบปืนหน่อย
ไอ้มึงชุบปืนก่อนดิเวลาเล่นน่ะมึงชุบปืนก่อนเวลาปืนตายอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะให้ปืนตายนานทำไม
ไปช่วยเล่นตัวนี้หน่อยดิคนนึง
ค่อยๆดันไป
พี่เราดังแล้วแหละพี่คอกันหน่อยคอกันหน่อยพี่คอกันหน่อย
ตีเรียกผม
มึงดันไปมึงดันไป ชิวแล้วเนี่ยชิวแล้ว
เยอะพี่
เฮ้ยมึงให้
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไรเปิดเหมือนเรา ลมลมลมเปิดลม
โอ้โหกูตายไอ้เหี้ย
ไอ้ผู้ลมไม่พูด
ยิงไม่พูดยิงไม่พูด
ปืนเขายิงฟรีเนี่ยพี่ปืนเขายิงฟรีเนี่ย
เห็นปืนมันไหมเนี่ยปืนมันอยู่ตายเนี่ยก็มาล้วงปืนมันดี
ปากฉลามล้วงปืนหน่อยดิ
มันดันมันไปไม่ได้ใจเย็นต้อง reset มันต้อง reset เดี๋ยวมึงเก็บ
reset ก่อน reset ก่อน
เล่นแค่ตรงนี้ได้ป่ะเล่นแค่ตรงนี้ได้ป่ะ
reset ก่อน reset รี
เล่นแค่ตัวในบ้านก่อนแม่
ไอ้สวยสวยสวยไอ้ดัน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 มาดิตัดดันมาปืนมันตาย
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับเล่นแค่ในบ้านก่อนเล่นแค่ในบ้านเล่นในบ้านก่อนเล่นในบ้านก่อน
กลับเล่นในบ้านก่อน
ไอ้มึงอย่าไอ้เบรกเบรกเบรกให้เบรกมาเกลเบรกให้เบรก
ไหวมึงเล่นแค่ตรงเนี้ยตรงบ้านโอ้ชุบเพื่อน
เล่นในบ้านนะโซนบ้านเนี่ย
ชุบขอชุบข้างข้างข้างบ้านเราข้างบ้านเรามีดมีด
ตาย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 
ปล่อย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 ไปเล่นปล่อยเราไปเล่นปล่อยเราไปเล่น
เฮ้ยมึงมึงตรงนี้ปิดให้ได้ดันไปให้ปืนดันเลยตอนนี้คืนแล้ว
โอ้โหกูตายเฮีย
ตายเพื่อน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 นั่งเบรกกูหน่อย
โอ้โห
ไปชุบเพื่อนหน่อยไปชุบเพื่อนหน่อยไปชุบเพื่อน
ตายเอาเพื่อนมาชุบหน่อย
เราไม่ออกมาวะ
เฮ้ยฮัลโหลนักกีฬา
ติดมั่นใจพี่จะติดมั่นใจเดี๋ยวเสียเยอะ
ไปดันเข้าไปดันเข้าไปมึงดัน
เข้าไปดัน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 ขึ้นไปดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปปืนเขาล้มตาย
เอาปืนตายปืนตายสวยดันไปชนะแล้วไอ้เหี้ยชนะแล้วดันไป
ล้มนะล้มนะล้มนะ
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
หลังมึงปล่อย
เฮ้ยเฮียแต่กูเล่นแต่ safe เลยไอ้สัตว์เฮ้ยมาในท่อหน่อยดิมาในท่อหน่อยดิ
มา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 
เฮ้ยมึงดันมึงดันมึงดันเล่นในบ้านเขาเขามั่วแล้วมึงดันมึงฟัง
ไว้ลองนอกนะ
เฮ้ยมึงอย่าตาย
จริงไอ้เปิ้ลเขียวเขียว
ได้ตรงนั้นอ่ะ
มึงเอาดิเขามั่วทรงแล้ว
ปืนอยู่กลาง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 
ซีนซีนตามพี่มาซีนยิงอยู่นี่
ตัวกดยาว
มึงกลับเข้าบ้านก่อนมาที่บ้าน
ซีนผู้หญิงถือมาเชซีนผู้หญิงถือมาเช
โอเค
พี่จีโน่
ล้มอยู่ล้มอยู่เนี่ย
มา
หัวลิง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 ลิงไหน
โอ้กูตายเฮีย
ตายตาย
ชุบเพื่อนหน่อย
โดนโดนโดน
ออกมาออกมาออกมา
ชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ระวังระวัง
เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยมึงเอาดิคนเนี้ยติดมาเชอ่ะสังเกตมาเชเลย
สวย
ปั๊มเลยเพื่อนยิงตาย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 ยิงถึงมาเชนะยิงตายเพื่อนออกมาเพื่อนออกมาเพื่อนออกมา
ออกมาตัวหลุดยิงไหมยิงตัวหลุดมายิงตัวหลุดมายิงตัวหลุดมาเนี่ยตัวหลุด
มึงเอาตัวหลุดดิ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 
ปล่อยปล่อยให้ไม้บูเล่นจานจานแบ็คฟังหน่อยจานแบ็คใจเย็นครับ
ไอตัวหลุดมา
จานแบ็คใจเย็น
มึงเอาตัวหลุดมึงเอาตัวหลุดมึงเอาตัวหลุด
ไปลุกนะไม่พูดไปลุกนะ
มึงอย่าหูดับแม่งนี่มึงอย่าหูดับ
เฮ้ยคนไม่เกี่ยวถอยเลยให้ไม้บูเล่นที่เหลือถอยใจเย็นที่เหลือถอย
เฮ้ยเขาเขาหลุดไปข้างในอ่ะซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยข้างใน
มึงเล่นข้างนอกก่อนมึงมึงรอแค่
เนี่ยตัวหลุดเนี่ยเห็นไหมตัวหลุดปะ
เล่นข้างนอกเล่นข้างนอกออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก
พี่ทิงพี่ทิงออกมาพี่ทิง
ออกมาก่อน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 
ยังมันหมดยัง
มีตัวอ้อมหลังนะ
เล่นเนินไว้เล่นเนินเล่นเนิน
เอาดิ สวย
มันไม่เดินมันไม่เดินมันไม่เดิน
เล่นเดินเล่นเดินก่อนเล่นเดินก่อน
ดันไปมึงดันไปวงหมดยังวงหมด
แม่พูดตัวนึงนะพี่หน้าบ้านมาหน่อย
โดนยิงเฉยโดนยิงเฉยเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนมึงชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนชุบเพื่อน ชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนต่อ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เบรกให้เบรกให้เบรกให้
ลุกแล้ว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 
ไม่ต้องดันออกไปมึงรอในบ้านดิ
มึงอุ้มศพเขาไปหน่อยอุ้มศพเขาไปหน่อยมึงอุ้มศพเขาไปหน่อยอุ้มศพเขาไปอุ้มศพเขาไปพี่แบ๊กอุ้มศพเขาไป
มีดไปซ้ายมีด
ดันไปเฮ้ยมีมีมีดันหน่อยมีดันหน่อยมีดันหน่อย
มึงโดนจับศพมึงต้องโถมไอ้หลีมึงต้องโถมโดนจับศพมึงต้องโถมมึงต้องโถมมึงฟัง
คือมึงต้องโถมมึงต้องโถมแม่คันนี้มึงต้องโถม
มึงเอาดิมึงเอาดิ
เสียระวังระวัง
มึงต้องโถมไอ้หลีโดนจับศพมึงไปเอาศพในบ้านมีดดันบัก
เอาดิมึงเอาเพื่อนดิมึงเอาเพื่อนก่อนดิ ข้างนอกมันมั่วแล้วข้างนอกมันมั่วแล้ว
มึงเคลียร์หน้าบ้านให้หมดสีน้ำเงินมึงเคลียร์หน้าบ้านให้หมด
อ๋อ ชุบยัง โอ้โหสักห้าสิบไปสัตว์
ล้มเฉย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 
เฮียไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ย
ดันไป ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
เฮียเราไม่โถมมาเราต้องโถมมาเว้ยเพื่อน
ไปได้ป่ะพี่ไปได้ป่ะ
เฮ้ยมึงไปเอาปืนหน่อยมีดตรงเนี้ยมึงไปเอาปืนฟังพี่ไปเอาปืนมึงชนะไปเอาปืนชนะขวามึงเห็นป่ะ
พี่ข้างหลังพี่โอ้โหไม่มีใครอยู่เลย ไปจ้าจ้าไปจ้าจ้า
มึงเคลียร์ให้หมดมึงเคลียร์ให้หมดมึงเคลียร์ให้หมด
เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวปืนเราตายนะปืนเราตายนะเฮ้ยปืนหัวชมพูนี่เอฟเอฟ
เดี๋ยวปืนอยู่หน้าบ้านเขาเขากดอยู่เร็ว เฮ้ยขัดขัดไม้ผมหน่อยสนับสวย ต่อยต่อยให้ผมอย่าให้ผมโดนซ้ำต่อยไป ฉลามปิดตัวชุบหน่อย
อย่าขโมยแล้วมึงเอาเลย
ล้มไปล้มไป
ใจเย็นใจเย็น
ไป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 ถอย
ตายตายลง
เฮ้ยดันมาหน่อยดันมาหน่อยดันมาหน้าหน่อย
โอเคโอเค ปากฉลามหาปืนหน่อยปากฉลาม
ไปต่อไปขึ้นต่อไป
เฮ้ยปืนอยู่สายก็ยิงฟรีเนี่ยเอาปืนดิ
ตายกูตาย
โอ้ไม่มีใครมาหลวงปืนปืนปืนมันง่ายเกิน
เฮ้ยนีโอ นีโอตายอยู่ข้างบน
มันฟาดทีละห้าสิบมันแรง
นายกก็ไม่อยู่วอหนึ่งร้อยสี่ตกแมปครับนายก
มันอยู่ได้มันอยู่ไอ้เหี้ย นี่อยากเล่นไม้เลยสัตว์
มีคนเอานีโอขึ้นมายัง เฮ้ยมันชุบหน้ากำแพงบ้านเรา
ปากหลามมันปากหลามลงปืนหน่อยพี่ปืนเขาเล่นฟรีจัดเลย
ยังฆ่าใครไม่ได้เลยเนี่ยยังลำใครไม่ได้เลย ต้องใช้ต้องใช้แล้วมีช็อปไปที่เล่นกลางไฟก่อน
นี่หรอ
ล้มอยู่ล้มอยู่ล้มอยู่
ขาวขาวหยิบปืนมาหยิบปืนมาเบรกสวยเฮ้ยมึงเอาปืนไปแฮปปี้อุ้มปืนไปก่อนแฮปปี้อุ้มปืนไปก่อนให้เขาจุบนานๆชิวแล้วชิวแล้วชิวแล้วเฮ้ยมึง
เป็นปืนไม่ติดอ่ะพี่
มันจะชุบปืนมึงรอปิดให้
คนนั้นซีนซีนไล่ไล่
มึงมาเล่นด้วยกันอย่าแยกกันเล่นเยอะเกินอย่าเล่น
ตายตายให้ปิดมีสวยเนาะ
เอ้ยมาช่วยหน่อยคิงอยู่นี่คิงอยู่นี่เนี่ย
ไอ้คิงเนี่ยช่วยหน่อยช่วย
คิงนี่คิงนี่เก็บตัวนี้
มาเซมาเซล้มอยู่มาเซล้มอยู่อย่ายิงอย่ายิงเอ้ยทำเลยทำเลย
ไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้ว
ทีเดียว
สวย
โอเคตาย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 
สองตัวสองตัวสองตัวนั้น
เอ้ยเอาเอาเพื่อนออกมาเอาช่วยกูหน่อย
มามามาเบรกเพื่อนหน่อย
เบรกหน่อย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 
ลุกลุกเพื่อนหน่อยลุกเพื่อนหน่อยยิงยิงหน่อยยิงคนซ้ำหน่อยซ้ำยิงคน
เอาเพื่อนไปชุบเพื่อนชุบ
ปืนชุบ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 ปืน
เอาเพื่อนไปชุบ
เยอะปั๊มได้ปั๊มได้ยาเหลือเยอะไม่เป็นไร
โอ้ไม่มีใคร โอ้โดนได้ไงวะเหี้ย
ดันมาดันมา
เอ้ยเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
มึงดันมาตัวนี้ต้องดันแล้ว
เข้ามามันล้มมันล้มมันล้มหมดมันล้มหมดมันล้มหมด
ดันหน่อยดันหน่อยแดงดันหน่อยแดงแดงแดง
ตัวนี้คิงตัวนี้ตัวนี้คิงสับเด้สับเด้สับเด้มาสับเด้ตัวนี้คิง
ตรงกลางเลยถอยที่ตรงกลางก่อนเนาะถอยที่ตรงกลางก่อนเนาะ
เอาทีเอาทีเอาที
เหี้ยเสียงโคตรดังไงอ่ะ
สีน้ำเงินมึงออกมาเล่นข้างนอกที่มึงรอที่อะไรกันมึงออกมา
กูบัฟเลยไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงดันเข้าไปมึงดันไปมึงดันไปเรื่อยๆตาม
ตับไปตัวนี้ตับไปตัวนี้หมวกขาวเนี่ยหมวกขาวเนี่ยตับตัวนี้
นี่มันชุบอยู่บ้านเรา มันชุบอยู่บ้านเรา
ตายตาย
ช่วยบ้านหน่อย
ไปบ้านเราเยอะบ้านเราเยอะบ้านเราเยอะ เอาไปมึงเอากลับบ้านไปเลยมึงเอากลับบ้านไปเลย อย่าไปเล่นกับมันอย่าไปเล่นกับมันไป
ไปล้มล้มไปล้มไปล้ม
เฮ้ยซ้ำดิซ้ำดิ เอาดิมึงเอาดิ เฮ้ยกลางเนี่ยกลางเนี่ย
เอาตรงกลาง
ยืนดิยืนดิ
ยืนให้ยืนให้ยืนให้
จุบจุบเพื่อนหน่อยอย่าชุบจริงนะ ชุบเพื่อนหน่อย
โอ้โหตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
มึงเอาตรงนี้ให้หมดมึงฟังกูอย่างเดียวสีน้ำเงิน
คุยกันคุยกันอย่าแย่งกันเล่นอย่าแย่งกันเล่น
มึงเอาตัวนี้ให้หมดกูยิงให้เรื่อยๆมึงไม่ต้องสนมึงเอามึงเอามึงเอา สีน้ำเงินมึงเคลียร์ดิมึงเคลียร์ดิมึงเอาดิเนี่ยมึงเอาดิ มึงเอาดิ
ไม่นี่มึงกลับข้างหน้ามึงกลับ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 
มึงเอาดิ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  มึงเอาดิเนี่ยตามอยู่เนี่ยมึงเอาดิใครก็ได้ตัวไหนก็ได้มึงเอาไปเถอะ มึงเอาสักตัวมึงเอาสักตัวมึงเคลียร์ให้ตายสักตัวมึงตามเออสวยมึงเอาอีกมึงเอาอีกเขานอนอยู่มึงเอา มึงเอาแล้วมึงก็ดันไป
ดันดันดัน
ดันมาพี่ดันมาที่เหลือดันมาที่เหลือไม่รู้ทำที่อะไรดันมา
ที่เหลือไม่ต้องทำอะไรแล้วมึงดันไปมึงดันไปมึงดันไป
ไปตายแล้วไปไปดันไปดันไปอย่าให้มันลีอย่าให้มันลี ขวาขวาไปขวา
เขาอยู่ขวาเยอะ
ไปขวาไปขวาไปขวา
โคตรมันเนี่ย แต่แต่รอบนี้แจกชิบหาย เล่นไม่ได้เลยโดนล็อกแบบ ไม้อย่างเดียวเลยเจอแต่ไม้อ่ะ
ไปไปไปเลยไปเลย
ไปไปไปเอามาหน่อย
สวยสวยแบ็คอมไว้ เปียกมาเล่นตายดิเปียก
เนี่ยดูไม้กี่ตัวไปเนี่ย
ซ้ำซ้ำซ้
ปืนพี่ปืนอยู่ขวาตัวหนึ่งพี่ปืนอยู่ขวาตัวหนึ่งอย่าซ้ายหมดพี่สวนมึงสวนพี่มารับที่นี่หน่อยพี่ปืนอยู่ขวาตัวหนึ่งพี่
ซ้ำไปดิ
ขวาหน่อยขวาหน่อย
ปืนอยู่ขวาตัวหนึ่งพี่มาต่อต่อต่อกันหน่อยพี่
ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
ไม่หลำไปที่อ่ะ
ไหนปืนพี่
ำโดนล้วงโดนล้วงนะ
ตายตาย ข้างหลังถ้ามันมันมันน้อยแล้วมึงมึง
เฮ้ยมึงมึงกืนแล้วกืนแล้ว
เฮ้ยปืนมันฟรีเห็นปะตรงนี้มันจะกลืนแล้วมันจะกลืนแล้วเฮ้ยกันไอ้นี่หน่อยโซนไอ้นี่หน่อยเบรกให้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 หน่อย
เบรกให้เพื่อนหน่อยเบรกให้เพื่อนหน้าบ้านหน่อยเบรกเพื่อนหน้าบ้านหน่อยปืนมึงเบรกเพื่อนหน้าบ้านหน่อย
ไอ้โดนมาเชสับอย่างเดียวเลยวันเนี้ย
ตัวเดียวกันน้องเล่นตัวเดียวกัน
มันตายหมดปืนมันตายหมด
พี่พี่พี่ไปปืน
ทุกคน
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยชุบหน้าบ้าน
เฮ้ยมึงเอาควีนที่ตันเปียสมาเชียร์ควีนอ่ะควีนอ่ะ มึงกืนแล้วจังหวะเนี้ย มึงจะ
เดี๋ยวรอบหน้ากูต้องไปเอาคิงแล้ว
มึงดันไปมึงดันมึงเล่น
เฮ้ยใครเล่นไม่น้อง
มึงดันมึงเล่นมึงเล่น มึงมึงดันเข้ามาสีน้ำเงินมึงดันเข้ามามึงดันเข้ามา มึงดันเข้ามามึงดันเข้า มึงดันเข้ามา
ปืนอยู่ซ้ายหนมปืนอยู่ซ้ายหนมปืนอยู่ซ้าย
นึงพี่ป่าซ้ายเข้า
ตรงไหนวะ
ดันมา
ตัวนึงในของปืนหน้าตัวนึง
เออกูเองกูเองมึงดันไปดันไปเดี๋ยวกูดันกูดึงให้ครับมึงสวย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 มึงรอมึงรอมึงรอ
ใช่โดนโดนที่เขาเล่นเป็นอ่ะไอ้
รอมึงรอมึงรอใจเย็นรอ
เฮ้ยยินบูทง่ายยินบูทง่ายบูทกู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 
แดงเงิน โอ้ทำไมอยู่น้ำน้ำเงินมาถึงมันทำไมมาแดงอ่ะ ไม่เข้าใจ ตีไปกู
ซีนซีนซีนพี่พี่อยู่นี่ เดี๋ยวไปหลังกำแพงซีนเจอ
จุบโดนหลังบ้าน เฮ้ยจุบโดน
เฮ้ยมึงมาเล่นไก่ตีคนนึงเล่นไก่ตีคนนึงเฮียตะโกนหน่อยเสียงกูไม่มีแฮปปี้ไปช่วยตีหน่อย แฮปปี้ไปช่วยตี
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อยยิงมั้งเนี่ยมึงช่วยตีหน่อยยิงไปกระจายเสียงดิ
เฮ้ยคิงคิงคิง
เฮ้ยกูโดนอยู่ข้างบน
เอาเดี๋ยวดิ
คิงอยู่ซ้ายคิงอยู่ซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยมึงดันไป
คิงอยู่ซ้ายคิงอยู่ซ้ายคิงอยู่ซ้าย
เฮ้ยกูโดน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 ขวาบ้านขวาบ้านขวาบ้าน
คิงเขาอยู่ซ้าย
สวยติ
ตาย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 
สวย ง่ายๆแค่นี้แหละ ง่ายๆแค่นี้แหละเล่นง่ายๆแค่นี้แหละ
เอาดิช่วยเพื่อนก่อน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 ออกมา
ไม่ยาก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 
ถอยถอย
ไม่ยากไม่ยากง่ายๆชิวๆชิวๆไม่คิดอะไร
เป็นที่อะไรเล่นกิจกรรมเป็นที่อะไรบัฟอะไร
แล้ว
ฮะชิวๆไม่คิดอะไร
งานแล้วงานแล้วเพื่อนงานแล้วชิวแล้วชิวแล้ว
ชิวๆไม่คิดอะไรวะ
ถอยมาถอยขึ้นมาเลยถอยขึ้นมาเลยถอยมาเลยยิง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 
มันเจ็บ
อุ้ยเจ็บจุงเจ็บจุง
เจ็บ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 
มันเจ็บอู้มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บจังมันเจ็บมันเจ็บอู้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 
มาดิ ล้ม
ยังไม่หมดนี่ว่ากูจะตาย
ชิวชิวไม่คิดอะไรครับชิวชิวไม่คิดอะไรเนาะชิวชิวไม่คิดอะไรครับ
ไม่คือมึงเป็นที่อะไรมึงเล่นกิจกรรมบัฟที่อะไรกันบัฟที่อะไร
เฮียกระจอก
บัฟที่อะไรเล่นกิจกรรมกูถามไปดิบัฟที่อะไรกัน
เฮีย แค่นั้นแหละสัตว์ เดือดเฮียอะไรไม่รู้
ไอ้ผมถามไปเล่นกิจกรรมบัฟอะไรกันอ่ะ
เออเป็นที่อะไร
เออเป็นอะไรวะ
เอ้ยมึงบัฟก่อนนะไอ้เวร
ไอ้บัฟ
เป็นเหี้ยอะไร
บัฟอะไรบัฟอะไร
บัฟก่อน
ไม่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  พวกพวกกูเล่นพวกกูเล่นกันไม่เคยนะไอ้เหี้ย
เรื่องของมึงครับเรื่องของมึงครับ
เล่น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 
ก็ไม่ต้องกันมึงก็ค่อยไปเคลียร์กันที่หลังไอ้เหี้ย อันนี้มันน่ากิจกรรมสบายอยู่ใจเย็น
รีบๆขึ้นแก๊งมานะไอ้เหี้ยพวกมึง
ปั๊บก่อนนะเสือกร้อนเฉยงงโอ้ยงง
ใครร้อนกับมึงไว้เหี้ย
ชิวๆไม่คิดอะไรครับชิวๆไม่คิดอะไร
สบายใจเย็นๆใจเย็น
เหี้ย